สวัสดีครับนะครับผมช่างหัสนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมา รีวิวนะครับ วิธีการ test บอร์ดไดร์นะครับ รุ่น Y3000 ตัวนี้นะครับ ก็นะฮะบอร์ดไดร์ตัวนี้นะครับ จะเป็นไดร์นะครับ3ชั้นนะครับ รุ่น Y3000 นะครับ ก็ <coughs> เดี๋ยวมาทำการ test บอร์ดกันนะครับ แล้วก็ ทำการประกอบโมดูลนะครับ ให้ดูนะครับว่า โมดูล sink 5 นิ้วนะครับ ประกบไดร์ Y3000 ตัวนี้นะครับทำยังไงนะฮะก็ใครที่เป็นแล้วนะครับ ก็ถือว่าเพิ่มเติมไปสำหรับคนใหม่ที่ยังไม่เคยทำเลยนะครับ ก็ ดูขั้นตอนแล้วก็ทำตามไปนะครับ เพราะผมลงไว้หลายคลิปจริงๆแล้วทุกคลิปมันก็เหมือนกันนะครับ แต่แค่ว่าไดร์มันคนละรุ่น sink อาจจะใกล้เคียงกันนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็ ค่อยๆทำตามไปก็สามารถทำได้นะครับ ก็รุ่นนี้นะครับ นะฮะ ก่อนที่เราจะประกอบก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็ต้องเช็คก่อนนะครับว่า บอร์ดไดร์มันเป็นยังไงบ้างนะครับ บอร์ดไดร์มันเป็นยังไงบ้าง อุปกรณ์มันสมบูรณ์ไหมมันมีตรงไหนขาหัก ขาแตกไหมลายปริ้นเป็นยังไงบ้าง สมบูรณ์ไหมนะครับ มันมี เป็นหลุดเป็นร่อนตรงไหนไหมนะครับ เราก็ควรดูก่อนนะครับ บางทีอาจจะเกี่ยวกับเรื่องการขนส่งต่างๆนะครับ หรืออาจจะเกิดการผิดพลาดจาก ซัพพลายเออร์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับบางมันอาจจะเกิดและอาจจะไม่เกิดก็ได้นะครับ โอเค วิธีการ test ก็คือทำไงครับ เหมือนเดิมนะฮะ ต่อไฟนะครับ เราก็จะมีชุด นะครับ ไฟย่อย ไฟต่ำนะครับ เลี้ยงบอร์ดนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อไฟกัน โอเค แต่เดี๋ยวมาบอกจุดต่อก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยว จุดต่ออันนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคนใหม่ๆที่ยังไม่เคยทำอาจจะงงนิดนึงนะครับ จุดต่อนะครับก็ VCC บวกก็คือไฟบวกเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไร ต่างจากอื่น B บวกก็คือขา B ฝั่งบวกเหมือนเดิม E บวกนี่แหละ <laughs> นะครับ นะฮะ E บวกนี่แหละจะเริ่มงงกันแล้วนะครับ ถ้าคน ที่ว่าเขาเป็นแล้วไม่ค่อยมีปัญหาแต่คนไม่เป็นใน E บวก E ลบเนี่ยมันคืออะไร E นี่มันคืออะไรนะครับ คนชอบโทรมาถามหรือไลน์มาถามช่างหัส E นี่คืออะไรนะ E เนี่ย <laughs> ผมก็ถามว่า E ไหนครับนั่นนะ <laughs> นะฮะ ก็ E บวกกับ E ลบเนี่ยจริงๆแล้วมันคือขั้วเดียวกันมันก็คือ EE นั่นแหละครับ มันก็คือขา EE ของบอร์ดปกติทั่วไปนี่แหละ แต่คือเอิญว่าเนี่ยมันเป็นลายเดียวกัน แต่เขาแค่ทำมาแยกขั้วนะครับ นะฮะ นะฮะ นะฮะเขาทำมาแยกขั้วเท่านั้นเองจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันมาตั้งคู่กันสองขานี่คือขาเดียวกันนะฮะ นะฮะอย่าไปสนใจคำว่า e บวก e ลบนะ ก็คือให้รู้ว่ามันคือขา e e ที่มันโยงไว้แผ่นขนานนั่นแหละเราจะเลือกต่อ e บวกก็ได้หรือ e ลบก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับเรานะครับ หรือว่าจะ โยงไปสองเส้นเลยก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แล้วก็ SPK นะครับก็คือ SPK นี่คือขั้วลำโพง นะครับนั่นเองนะครับ กาวก็คือกาวไฟกาวลำโพงขั้วเดียวกันนะครับ B ลบก็เหมือนกันค่ะ B ฝั่งลบนะฮะ C VCC ลบก็คือไฟลบนะฮะ แค่นี้เองนะฮะสรุปแล้วเนี่ยที่ สำหรับคนใหม่ที่ยังงงก็คือ e นี่แหละฮะ e บวกกับ e ลบเนี่ยนะครับมันคือเนี่ยฮะ <laughs> e นี่มันคืออะไรนี่นะก็คือ e นี่แหละครับที่บอกนี่แหละครับโอเคนะครับส่วน in นะฮะ in ก็คือสัญญาณเข้านะครับ กาวก็คือกาว นะครับสัญญาณเข้าจากวอลลุ่มนะฮะ คลิปนี้จะผ่านไหมเนี่ยเห็นมีคำว่า e เยอะเหลือเกินนะฮะ <laughs> โอเคนะฮะโอเคเขาพอเข้าใจแล้วนะถ้าเกิดไม่เข้าใจไงก็ย้อนมาดูใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการเทสบอร์ดกันนะครับ โอเคนะครับเราก็ทำการต่อสายไฟเข้าเหมือนเดิมเรียบร้อยก็คือ V บวกก็คือไฟบวก นะครับ นะฮะ V ลบก็คือไฟลบนะครับแล้วก็กาวนะฮะ ตามที่เรา ชี้ที่ผมชี้ให้ดูตั้งแต่ต้นนะฮะ อย่าสลับขั้วกันนะลบเข้าบวกบวกเข้าลบนะครับกาวเข้าลำโพงนี่ งานงอกเลยนะครับ <laughs> พังเลยนะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วเราก็จะทำการเช็คบอร์ดก่อนนะฮะแล้วก็ ตั้ง DC เท่าไหร่ 10 โวลต์ก็ได้นะครับสำหรับบอร์ดใหม่ นะ แล้วก็สายสีแดงนะนี่คือสายสีแดงของผมนะครับคีบที่ขั้วลำโพง ครับ คีบที่ขั้วลำโพง อันนี้คือ นี่สายสีดำมาหน้าทางของผมนี่สายสีดำนะครับ จับกาวนะครับ กาวไฟกาวลำโพงนะครับคือจุดเดียวกันนะครับโอเคนะ ฮะ เสร็จแล้วเรามาเสียบปลั๊กดูนะครับ ว่าควันจะขึ้นไหมนะครับเคมิเตอร์เป็นยังไงบ้างนะครับมันต้องตีขึ้นไปแล้วก็อาจจะตกมาที่ศูนย์นะครับหรือ นะครับกระดิกขึ้นมาแล้วกลับมาที่เดิมนะฮะเราต้องไม่มี DC รั่วออกไปนะครับถ้ามี DC รั่วออกไปแสดงว่าวงจรขยายใช้ไม่ได้ นะ โอเคเราเสียบปลั๊กปุ๊บแดงปุ๊บนี่บอร์ดยังไม่เคยไฟนะครับมันจะปุ๊บอย่างเงี้ยนะฮะ โอเค นะครับ0 โวลต์นะ หลอดไม่แดงค้างมิเตอร์นะครับ0 โวลต์สนิทเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็มาตั้ง AC เพื่อจะดูว่าบอร์ดทำงานได้ไหมคือโดยการตั้ง AC 10 โวลต์นะครับ สาย ยังคีบเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนนะครับแล้วก็เอามือแตะที่ Input นะครับเพื่อดูว่าวงจรทำงานได้ไหมดูที่เข็มมิเตอร์ด้วยเห็นไหม ปุ๊บ นะฮะแตะแล้วต้องขึ้นนะครับแตะแล้วต้องขึ้นปล่อยต้องตกนะครับแตะแล้วต้องขึ้นปล่อยต้องตกนะครับ นะฮะ ถ้ายังไม่แตะแต่เข็มขึ้นเลยแสดงว่ามันมี oscillate หรือว่ามีเสียงพวกฮัมบูบ้าปุ๊บป้าปิ๊ดปุ๊ดปิ๊ดป้าอะไรเงี้ยออกมาสมมติถ้าเราไม่แตะนะแล้วมันตอนทำไงเนี่ยปุ๊บมันขึ้นมาเลยเงี้ยนะครับจะขึ้นมากขึ้นน้อยหรือว่าอะไรเงี้ยแสดงว่ามันต้องมีผิดปกตินะแต่ถ้าแตะขึ้นปุ๊บปล่อยตกแตะขึ้นปุ๊บปล่อยตกแบบนี้โอเคแสดงว่าวงจรใช้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทำการ ลองต่อเสียงกันครับ โอเคนะครับเราก็ทำการ ต่อสายลำโพงนะครับขั้วบวกลำโพงขั้วลบลำโพงนะครับสายวอลลุ่มนะครับเข้าเรียบร้อยสัญญาณนะครับมาจากคอมพิวเตอร์นะครับก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์แล้วนะครับเพราะเอาโทรศัพท์ต่อทีใดนะครับ ไม่ได้ลองสักทีนะครับรับโทรศัพท์นะครับโอเคนะฮะก็ เรียบร้อยแล้วเราจะมาฟังเสียงกันนะครับ เสียบปลั๊ก
ในวันนั้นเธอเป็นคนทิ้งฉันไป ไปนำเขา อาลาผู้เธอ เสี่ยงกับฉันเอาไว้ทำไม กันพอกระเทินเธอคือไม่ทิ้งฉันไป พอกันทีเท่าที่รักกับความรักของเธอที่พอกำกา โอ้ โอ้โอ้ เธอมีเขาแล้วจะส่งฉันไว้ทำมาเพื่อบอกอะไร
นะฮะ อย่างวงจร Y1000 ตัวนี้นะครับเบสนะฮะ สำหรับคนที่ เขาเรียกอะไรคอลูกทุ่งอะฮะนะฮะคอลูกทุ่งคอ พวกรถแห่พวกอะไรเงี้ยนะครับพวกนี้จะเดื่องกระนำมันจะเป็นกระเดื่องนำนะปึ๊บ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 นะครับ แล้วกลางแหลมก็จะเป็นกลางแหลมโต๊ะโต๊ะโชะนะฮะ เป็นวงจร full range นะครับก็คือ ได้ทั้งเบสกลางแหลมนะครับ แต่เอกลักษณ์เบสคือจะเป็นลูก กระดึงตุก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 นะฮะ
ใจเธอก็ยังอยู่ซื่อๆอย่ามองว่าฉัน
นะ
นั้นแล้วก็ปล่อยมือ
แนวลูกทุ่งนะครับ ไว้เก่านะฮะ
พาทางยอ โอ้โอ้ เธอมีเขาแล้วจงฉันไว้ทำมาเพื่อเพราะอะไร เธอมีหัว
โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาประกอบโมดูลกันนะครับเดี๋ยวช้ากันใหญ่นะครับโอเคนะฮะ โอเค เมื่อกี้เราก็ ทำการ test บอร์ดนะครับ Y3000 ตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นะฮะเดี๋ยวผมจะ ทำลงโมดูลให้นะครับ test วิธีการลงโมดูล sink 5 นิ้ว นะฮะ sink 5 นิ้วตัวนี้แล้วก็ประกบด้วยแผ่นขนานนะครับ เพราะ sink 5 นิ้วประกบแผ่นขนานผมยังไม่เคยลงนะครับ ก็เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะฮะก็แต่เดี๋ยวเป็นคลิปต่อไปแล้วกันเดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับ จะดูน่าเบื่อนะครับ ก็อันนี้เป็นคลิป test บอร์ดแล้วกัน คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะทำการนะครับลง TR นะครับกับ sink 5 นิ้วนะครับ พร้อมแผ่นขนาน จริงๆแล้วมันก็ทำเหมือนกันนะฮะแต่ก็แค่ว่าขนาด sink มันใหญ่ขึ้นนะฮะก็โอเค ถ้าได้สนใจนะครับ หรือจะสอบถามรายละเอียดบอร์ดตัวนี้นะครับ Y3000 ตัวนี้นะครับ แนวลูกทุ่งนะครับวัยเก่านะครับ ตึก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 แบบนี้นะครับ ก็นะครับ ID Line นี้เลยนะครับ ผม ช่องทางการติดต่อนะครับ เพราะบางทีไปคอมเมนต์ใต้ YouTube นะฮะผมไม่ได้ตอบนะครับ เพราะมันบางทีมันไม่เด้ง แล้วก็เวลาบางทีผมมันไม่ทันด้วยนะครับ แนะนำทางเฟซทาง LINE เบอร์โทรนะครับไวสุดนะครับ โอเค จะสอบถามอย่างเดียว โทรมาอย่างเดียว ถามอย่างเดียวไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับ ลูกค้าบางคนนะฮะบางท่านนะฮะก็คือโทรไม่กล้าโทรอยากจะโทรหลายรอบแล้ว แต่กลัวว่าคือจะสอบถามก่อนยังไม่ซื้ออ่ะได้ไหมคือได้ครับพี่ขอแค่โทรมาคุยกันแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้เสียอะไร <laughs> นะครับ ยินดีให้ข้อมูลฟรีนะครับนะแต่ถ้าซื้อต้องจ่ายตังค์นะครับ <laughs> โอเคนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ผมช่างหัสสวัสดีครับ